อ่ะสวัสดีนะครับวันนี้ที่คุณครู ได้เรียกพวกเรามาร่วมปรึกษาหารือกันในวันนี้ ก็คืออยากจะให้ คนรับผิดชอบในแต่ละฝ่าย นะครับเราก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่กี่ฝ่ายนะลูกสี่ฝ่าย ฝ่ายความสะอาดใช่ไหมลูกการแต่งกายอาหารกลางวันแล้วก็ การเข้าแถวหน้าเสาธงครูอยากจะถามนะครับว่าเราจะ ดำเนินการอย่างไรในคณะกรรมการแต่ละฝ่ายอ่ะฝ่ายแรกเลยชิติพันธ์ครับ
ฝ่ายฝ่ายอะไร ฝ่ายการแต่งกายเรียบร้อย
จะทำในลักษณะไหนบ้าง
ถ้าเห็นถ้าเวลาเข้าแถวเห็นคน เอเสื้อออกจากกางเกงก็บอกให้เขาเอาใส่
เอาใส่
แล้วก็บอกให้เพื่อนว่าให้แต่งกายเรียบร้อยมาโรงเรียนทุกวันใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าปักชื่อไว้ที่เสื้อ แล้วก็ผู้หญิงก็ต้องใส่โบว์ไม่ใช่ใส่รองเท้าแตะมาอย่างเดียว
อ่าครับยอดเยี่ยมมากอ่าต่อไปฝ่ายความสะอาดและลูกต้องต้องจะทำอย่างไรบ้าง
ต้องแบ่งเป็นชั้นครับผม
แบ่งเป็นชั้น และคณะกรรมการนะครับ
คือให้ คณะกรรมการเนี่ยไปช่วยกันดู
แต่ละชั้นไปช่วยกันดูแล
ครับ
อ่าโอเคแล้วคุณครูแล้วครับจะให้คุณครูมาช่วยร่วมไหม
ไม่ไม่จำเป็นก็ได้ครับผม
อ่าคุณครูมันยังไม่จำเป็นอ่ายอดเยี่ยมมากอ่าฝ่ายอาหารกลางวันแล้วครับ
คือให้ น้องๆที่
ล้างจานล้างจาน
โอ้แย่ง แย่งถาดอาหาร
ล้างจานล้างจาน
แล้ว เตือนให้เขา ไม่ต้องแย่งกันแล้วไปหาถาดใหม่
อาติล้างจาน
และที่สำคัญอีกเรื่องนะลูกนะที่ครูดูอ่ะก็คือการทำความสะอาดการล้างถาดหลุมส่วนใหญ่จะยังไม่ค่อยสะอาดใช่ไหมครับ
ล้างล้าง
อืมเราควรจะแก้ไขอย่างไรดี
ให้เขาล้างให้สะอาดขึ้นครับ
ให้เขาล้างให้สะอาดขึ้นอ่าโอเคครับเราค่อยหาวิธีกันอ้าวฝ่ายสุดท้ายนะลูกจะเป็นกิจกรรมหน้าเสาธงอ้าวให้ หัวหน้าฝ่ายก่อน หนูจะ
ค่ะ ก็ถ้าสมมุตินักเรียนเขาคุยกันอย่างนี้ ก็บ่มเพาะบอกว่าเงียบๆฟังครูหน่อย และ ใช้เวลาแค่ไม่นานก็ได้ขึ้นห้องแล้วค่ะ แล้วก็ถ้ากอดกันอะไรแบบนี้ก็ขอให้ อยู่นิ่งๆค่ะ
อ่ะโอเคอ้าวท่านประธานมีอะไรจะเสริมอีกนิดไหม
เวร
สักหน่อยลูกสักหน่อยเห็นคณะกรรมการแต่ละฝ่าย
เวร เวรพูดกับเวรหน้าเสาธง หน้าประตู
ก็เวร เวรที่อยู่ยืนหน้าเสาธงก็ให้ คนเขาก็ไปผลัดกันเปลี่ยนเอาค่ะ
อ่าโอเค